คุณอยากรู้ไหมคะ ว่าอาการวัยทองของคุณรุนแรงแค่ไหน ติดตามชมในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ รายการ Live Talk กับ Dr.Katt อาจารย์แพทย์หญิงพีรนุชธัญญาหารจากเพจ Dr.Pongsatorn และเพจเลี้ยงลูกให้ได้เกียรตินิยมค่ะ มีคนสอบถามหมอเข้ามามากมายเลยนะคะ ทั้ง inbox หรือว่าทางโทรศัพท์ สอบถามแต่ละครั้งที่คุยกันเนี่ย ก็จะถามว่าคุณหมอคะ อาการวัยทองของหนูเนี่ย เป็นรุนแรงแค่ไหนแล้วนะคะ ต้องรักษาหรือยัง ช่วยบอกหนูทีค่ะ หนูจะได้รักษาแล้วนะคะ วันนี้หมอก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับอาการของวัยทองว่าความรุนแรงเนี่ยมันดูจากอะไรได้บ้างนะคะ ในทางการแพทย์เรานะคะจะมีเป็นเหมือนแบบสอบถามนะคะ แบบแบบคัดกรองว่าอาการวัยทองมีความรุนแรงแค่ไหนได้บ้างนะคะ โดยมันจะมีตัวคัดกรองอยู่ สิบเอ็ด ข้อนะคะ เดี๋ยวหมอจะขึ้นให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ แบบคัดกรองนี้เขาเรียกว่า Menopause Rating Scale นะคะ ก็เป็นการเอาอาการต่างๆเนี่ยมาดูแล้วก็ให้คะแนนนะคะ คนให้คะแนนเนี่ยก็คือคนป่วยเองนะคะ ไม่ใช่หมอ เพราะฉะนั้นเป็นการสอบถามว่าคุณให้คะแนนเท่าไหร่นะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของ hot flush นะคะ ก็คือเรื่องของการที่มีเหงื่อออก มีเหงื่อออกตอนกลางคืนนะคะ มีรู้สึกร้อนๆหนาวๆ วูบวาบบนบริเวณใบหน้า แล้วก็แขนนะคะ แขนขาตามลำตัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการให้คะแนนนะคะว่ามีบ่อยครั้งแค่ไหน คุณก็ให้คะแนนไว้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ อันนี้คิดเองเลยนะคะ มันเป็น feeling มันเป็นความรู้สึกของคุณว่าคุณให้กี่คะแนน ให้ไป สาม หรือ สี่ หรือ หนึ่ง ก็ให้ไป อันนี้คือ หนึ่ง ข้อนะคะ ข้อ สอง ค่ะ ก็คือดูเรื่องเกี่ยวกับหัวใจค่ะว่าเรารู้สึกมีอะไรบ้างใจสั่นไหมนะคะ รู้สึกหายใจไม่อิ่ม ไม่สะดวก เหนื่อยง่าย อันนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งข้อด้วยกันนะคะ ก็ให้ไป หนึ่งถึงสี่ ให้คะแนนไว้เลยนะคะ แล้วก็มาดูอันต่อไปนะคะ ข้อที่สาม เป็นเกี่ยวกับเรื่องการนอนหลับนะคะ การนอนหลับก็คือคุณนอนหลับยากไหมนะคะ กว่าจะหลับกระสับกระส่ายพลิกไปพลิกมา หรือว่าคุณหลับแล้วคุณตื่นง่าย ตื่นไวเกินนะคะ หรือหลับแล้วไม่ค่อยมีคุณภาพนะคะ อันนี้ก็ให้คะแนนเหมือนกันค่ะ เรียงไปจากหนึ่งถึงสี่ คือหนึ่งก็คือน้อยที่สุดก็คือหลับได้ดี สี่ก็คือแบบหลับไม่ได้ หรือมีปัญหานะคะ ลืมบอกไปว่าตั้งแต่หนึ่งถึงสี่เนี่ยคือหนึ่งคือน้อยสุด สี่คือมากสุดนะคะ ต่อมานะคะ อันที่สี่ก็เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกค่ะ รู้สึกแบบมีซึมเศร้านะคะ รู้สึกเหงาเหงา รู้สึกอารมณ์ไม่ดีนะคะ รู้สึกว่ามันแบบ bad feeling เหลือเกิน หรือว่ารู้สึก เหมือนแบบด้อยค่าไร้ค่า อารมณ์พวกนี้ค่ะ ก็เหมือนกันนะคะ ตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ให้ไว้นะคะ หนึ่งก็คืออารมณ์ดีพอสมควร ก็ไล่ไป ถ้าคุณคิดว่าคุณดาวมาก คุณอารมณ์ซึมเศร้าอะไรเงี้ยมาก คุณก็ให้ไปที่สี่คะแนนนะคะ อันที่ห้าก็เป็นเรื่องของอารมณ์เหมือนกัน แต่ไม่ใช่เศร้าแล้ว จะเป็นอารมณ์ของความหงุดหงิด เอ่อ irritability คือความรู้สึกหงุดหงิด แบบอารมณ์ร้อน อารมณ์เสียง่าย วีนเก่งนะคะ ก็ให้หนึ่งถึงสี่ อันนี้เราอาจจะต้องถามคนข้างๆบ้างนะคะ ว่าเราหนึ่งหรือเราสี่ สี่ก็คือปรี๊ดง่ายมากนะคะ บางคนพอวัยทองเนี่ย จากที่เคยแบบอารมณ์ดีก็แบบมีคนไข้คนนึงค่ะ เคยบอกว่า โกรธมาก โกรธมากๆ แบบควบคุมแทบไม่ได้อยากจะเอามีดไปแทงแบบคนที่คุยอยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ อันนั้นคือแบบน่าจะให้ไปสักสี่เลยนะคะ หกค่ะ ก็คือเป็นเรื่องของความวิตกกังวล ถ้าคุณมีความวิตกกังวลสูงมากขึ้น คุณก็ลองให้ดูค่ะว่าคุณแบบไม่กังวลหรือว่ากังวลมาก คิดอยู่แต่เรื่องเดิมๆตลอดเวลา คิดไปไกลถึงอนาคตปัญหาต่างๆที่มันยังไม่เกิดอะไรเงี้ยค่ะ คุณก็ให้คะแนนได้เหมือนกัน ตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ เรื่องของคะแนนจำไม่ยากค่ะ มีอยู่แค่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แต่ว่า เราต้องมาดูทีหลังนะคะว่าความรุนแรงเนี่ยมันวัดกันยังไงนะ อันที่เจ็ดค่ะ เป็นเรื่องของความจำนะคะ เป็นเรื่องของ performance ความ ความจำต่างๆว่า บางคนก็พอเข้าสู่วัยทองก็มีภาวะหลงลืม ขี้ลืม ไม่มีสมาธิ ตรงนี้แหละค่ะ คุณก็ต้องให้คะแนนว่าคุณเป็นมากเป็นน้อย บางคนแบบ ขี้ลืมแบบวางอะไรไว้ก็ลืมแล้ว นะคะ หาไม่เจอนะคะ แว่นใส่อยู่ที่ศีรษะก็ลืม หาไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ให้คะแนนตัวเอง หนึ่งถึงสี่ เหมือนกัน หนึ่งก็คือไม่ค่อยลืมคือปกติ สี่ก็คือลืมง่ายหรือไม่มีสมาธิ คือทำงานได้ไม่ค่อยเหมือนเดิมนะคะ ข้อแปดเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การความต้องการที่จะมีเพศสัมพันธ์นะคะ คืออารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทางเพศเนี่ย พอเข้าสู่วัยทองเนี่ย มันจะลดน้อยลงไปเองนะคะ เป็นตามธรรมชาติ ทีนี้ก็ดูว่าเราไม่มีเลย หรือเรามีปกติเหมือนเมื่อก่อน เทียบกับเมื่อก่อน หรือว่า หายไปเลยนะคะ อันเนี้ย ก็ถ้าเป็นมากก็คือสี่ ก็คือไม่อยากมีเลย แต่ถ้าเกิดยังอยากมีอยู่บ้างตามปกติ ก็ไล่ลงมาเป็นหนึ่งนะคะ เก้า คือปัญหาเกี่ยวกับปัสสาวะนะคะ การปัสสาวะมีปัสสาวะบ่อย แสบขัด อันนี้ก็ให้คะแนนดูว่า เออ ถ้ามันบ่อยมากจนรบกวนการนอนนะคะ หรือว่าถ้าธรรมดาเหมือนเดิมก็ให้ที่หนึ่ง หรือว่า มันแสบขัดบ่อยนอนไม่ได้ ฉี่บ่อยมาก ลุกทุกครึ่งชั่วโมง อย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองให้คะแนนเอาเองดูนะคะ อันที่สิบค่ะ ก็คือช่องคลอดแห้งนะคะ พอเข้าสู่วัยทองทุกคนจะมีปัญหาช่องคลอดแห้งอยู่แล้ว มันก็จะแสดงออกมาว่าเวลาคุณมีเพศสัมพันธ์กับสามีคุณหรือแฟนของคุณเนี่ย ก็จะมีปัญหาเจ็บ มีเลือดออก หรือว่าอาจจะหลังจากมีแล้วเนี่ยมีปัญหาติดเชื้อขึ้นมา เพราะพวกนี้เราไม่มีน้ำหล่อลื่นแล้วอะค่ะ มันก็มีปัญหาทำให้แม่ฝืดเวลาที่มีเพศสัมพันธ์ ฉะนั้นเราก็ให้คะแนนไปนะคะตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ว่าคุณมีปัญหามากน้อยแค่ไหนนะคะ อันที่สิบเอ็ดค่ะ อันสุดท้ายค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปวดตามข้อ ข้อต่อต่างๆ เป็นได้ทั้งตัวนะคะ ข้อต่อเล็กๆ ข้อนิ้วมือ ข้อเข่า ข้อไหล่ คือแบบปวดเมื่อยไปทั้งตัวนะคะ บางคนตื่นเช้ามาก็ปวด รู้สึกเหมือนแบบไม่อยากจะขยับ หรือว่าไม่มีอาการเหล่านั้นเลย ก็ให้ตั้งแต่หนึ่งถึงสี่เหมือนกันนะคะ พอเราเอาคะแนนมารวมกันนะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อ ถ้าคะแนนเกิน สิบหก คะแนนน่ะถือว่ามีภาวะวัยทองที่รุนแรงนะคะ ทีนี้หมอไม่อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ย ไปจำทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อมันเยอะแยะมากมาย แล้วมันใช้ประโยชน์ไม่ได้ เพราะว่าท่านผู้ชมลองดูสิคะที่หมอพูดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณนะคะ หมอไม่ได้เอาอะไรไปวัดใช่ไหมคะแต่เป็นความรู้สึกภายใน คุณเป็นคนให้คะแนนเองด้วยซ้ำนะคะ ทุกข้อเลย ตั้งแต่หนึ่งถึงสี่คุณอยากจะให้ข้อนี้เท่ากับหนึ่งหรือว่าสี่เนี่ย มันมันอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณรู้สึกมากน้อยแค่ไหนค่ะ อย่างจากการวิจัยก็เหมือนกันนะคะ เขาพอเขาวิจัยแล้วเนี่ยเขาพบว่า เราไม่ต้องดูอะไรมากมายหรอก เราดูแค่คุณภาพชีวิตของตัวคุณน่ะ คุณรู้สึกว่ามันแย่ลงหรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกว่ามันแย่ลง คุณทนไม่ได้นั่นแหละ คุณควรจะหาหมอได้แล้ว คุณควรจะรักษาได้แล้วนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้น คุณไม่จำเป็นเลยที่จะต้องรอให้มันเป็นหนักนะคะ พอคุณ เอ่อ เข้าสู่วัยทองหรือก่อนที่คุณจะเข้าเนี่ย คุณส่วนใหญ่จะเป็น สี่สิบห้า ปีใช่ไหมคะ สัก สามสิบ กว่า สี่สิบ คุณต้องดูแลตัวเองได้แล้ว อย่าปล่อยให้มันเป็นเยอะ ซ่อมก่อนเสื่อมดีที่สุดค่ะ ถ้าใครเข้ามารักษากับหมอเนี่ยจะทราบเลยว่าหมอเน้นมากค่ะว่าซ่อมก่อนเสื่อม อย่าปล่อยให้มันเป็นหนักๆแล้วคุณมารักษานะคะ เพราะว่า
ภาวะแทรกซ้อนมันเกิดขึ้นแล้ว อย่างมีภาวะกระดูกหักกระดูกพรุนเกิดขึ้นแล้ว หักแล้ว สะโพกหักเดินไม่ได้นอนติดเตียงนะคะ ถึงเราจะรักษาทุ่มเทเท่าไหร่ คุณก็กลับมาเดินไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นทางที่ดีค่ะ ซ่อมก่อนเสื่อมดีที่สุดค่ะ ดูแลตัวเองได้ตั้งแต่ยังไม่เจ็บป่วย หรือต่อให้คุณเจ็บป่วยแล้วเนี่ย จะเป็นมากเป็นน้อย คุณก็ต้องดูแลรักษาค่ะ เพราะว่าความเสื่อมต่างๆนะคะ มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันไม่มีใครที่จะ มี reverse ความเสื่อมกลับไปได้เองนะคะ มันก็ต้องเสื่อมมากขึ้นตามวัย แต่ถ้าคุณดูแลตัวเองนะคะ ไม่ว่าวิธีไหนก็ตามที่คุณชอบเนี่ย มันก็จะช่วยชะลอความเสื่อมได้นะคะ และถ้าคุณป่วยแล้วนะคะ บางทีการแค่ดูแลตัวเองไม่พอแหละ คุณก็ต้องหาหมอนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะหวังว่าทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์นะคะ จากดูว่าความรุนแรงของโรคเราเป็นยังไง แต่ที่สำคัญอย่าปล่อยให้มันรุนแรงจะดีกว่านะคะ รีบดูแลตนเองซ่อมก่อนเสื่อมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ได้และอย่าลืม subscribe นะคะ ดรพงศธร Healthy Beauty Channel นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ